สวัสดีค่ะพี่ๆจากใครเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้องแล้วนะแม่นะ กดหนึ่งให้หน่อยนะคะ กดหนึ่งให้หน่อยนะจ๊ะวันนี้น้องจ๋ามีกลูต้าแบล็กเมจิกกลูต้าเม็ดดำที่คนรีวิวกันเยอะรีวิวกันแยะมากมายเลย ตัวเนี้ยฮอตมากๆ โดยเฉพาะหลังสงกรานต์นะคะ หน้าร้อนประเทศไทยแบบนี้ใครที่แบบว่ากลับต่างจังหวัดไปทงไปเที่ยวมาแล้วแบบผิวคล้ำดำเสียมานะแม่นะ อยากได้อาหารเสริมบำรุงผิวน้องจ๋าแนะนำกลูต้าแบล็กเมจิกตัวนี้เลยจ้ะนะคะ วันนี้ราคา flash sale จาก 390 บาทนะคะ พี่ๆจ่ายเพียงแค่ 278 บาท แต่ได้ไปถึง 2 กระปุกเลยนะคะอ่ะใครอยากได้ราคาดีๆ แบบนี้กด 1 เข้ามาได้เลยนะนี่1รัวๆมาได้เลยค่ะแม่นะคะ เดี๋ยวให้แอดมินปักตะกร้าให้เลย ต้องบอกว่าวันนี้น้องเปิด flash sale ให้แค่ 50 ออเดอร์แรกเท่านั้นนะคะ ครบ 50 ออเดอร์เมื่อไหร่น้องปิดตะกร้าเมื่อนั้นเลยแม่นะคะสำหรับกูต้าแบ็กเมจิกค่ะแม่ตัวนี้หรือที่เราเรียกกันว่ากูต้าเม็ดดำเนาะทานแค่วันละ 2 แคปซูลก่อนนอนหรือว่าตอนท้องว่างตอนเช้าก็ได้นะคะ ตอนท้องว่างทานได้เลยแม่ ตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มมีความรื่นขึ้นนะคะ หลังจากทานกระปุกแรกเนี่ยรู้เลยว่าเออจับแล้วผิวมันมีความเรียบเนียนขึ้น แล้วพวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ หรือรูขุมขนเนี่ยมันดูแบบจางลงแล้วก็เล็กลงนะคะ รอยฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูจางลง รูขุมขนเนี่ยดูเล็กลง เวลาแต่งหน้ารู้สึกได้เลยว่าเออแต่งหน้าแล้วแบบหน้าติดทนนานนะคะเครื่องสำอางติดทนนานแต่งแล้วหน้าเนียนขึ้นนะคะ ตัวนี้เลยแม่ ใครที่แบบว่าไปเจอแสงแดดมาผิวแสบผิวแดงมานะคะ แม่สามารถทานตัวนี้ได้เลย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของเรานะคะ ตัวนี้เขามีแอลกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็มีสารสกัดอีกเยอะแยะมากมายเลย เช่น สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ L-theanine วิตามินซีไกลซีน สารสกัดจากเปลือกสนนะคะ มี zinc amino นะคะ ช่วยในเรื่องสิวนั่นเองเนาะ ใครที่แบบว่าเป็นสิวอักเสบเยอะๆ ก็คือทานตัวนี้ได้เลยนะคะ ช่วยรักษาสิว แล้วก็มีตัว grape seed ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัยนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมด้วย ตัวนี้ก็ช่วยชะลอวัยเช่นกันแม่ เป็นสารต้านแก่เนาะ แล้วก็มีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ตัวนี้เลย ทานควบคู่กับแอลกลูตาไทโอนเนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสยิ่งขึ้นนั่นเอง วันนี้ในไลฟ์ค่ะแม่เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายนะคะ ราคาพิเศษไปเลยจ้านะคะ 278 บาทเท่านั้นเลยค่ะ จะส่งฟรีไหมคะ จะส่งฟรีค่ะแม่ สามารถเก็บคูปองจะส่งฟรีได้เลยนะ อยู่ในตะกร้าเลย พี่ๆจิ้มไปที่ตะกร้าเนาะสำหรับลูกค้าใหม่กดติดตามก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่ตะกร้าเนาะเพื่อเปิดระบบรับคูปองนะคะ ลูกค้าใหม่เนาะกดติดตาม กดไปที่ตะกร้า แล้วก็เก็บคูปองจัดส่งฟรีได้เลยจ้า มีเก็บเงินปลายทางไหมคะ มีค่ะคุณพี่ค่ะ สามารถเลือกวิธีการชำระเงินเก็บเงินปลายทางได้เลยนะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เลยแม่นะคะ รีบกดรีบเก็บได้เลยเนาะวันนี้น้องจัดส่งให้ฟรีเลยนี่พี่ๆสามารถเก็บคูปองกันได้เลย ตอนนี้ flash sale เหลือไม่ถึง 10 ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ 1 กระปุกมี 20 เม็ดค่ะพี่จ๋าทานแค่วันละ 2 เม็ดเท่านั้น แต่วันนี้พี่ๆจะได้ไปนะคะจ่าย 278 บาทนะ หรือใครเห็นราคาถูกกว่านี้สามารถกดชำระเงินได้เลยนะ กดชำระเงินได้เลย เพราะว่าราคาดีราคาเลิศมาก บางเครื่องเนี่ยได้คูปองพิเศษไป คุณพี่ไม่ต้องตกใจอาจจะได้ราคาถูกไปนะคะแม่ รีบกดชำระเงินได้เลยทานวันละ 2 เม็ดเพื่อผิวกระจ่างใสเพื่อผิวแข็งแรง เวลาโดนแดดเนี่ย เวลาโดนแดดจะไม่แสบไม่คันค่ะแม่ จะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นเลย น้องจะปิดตะกร้าแล้วนะคะ ใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินด่วนๆเลยนะแม่นะ วันนี้ราคาพิเศษเฉพาะในไลฟ์เนาะ เหลือไม่ถึง 5 ออเดอร์สุดท้ายค่ะแม่นะคะ แอดมินเตรียมปิดตะกร้าแล้วนะจ๊ะ